สวัสดีค่ะ วันนี้มาปลูกบัวดินกัน ขุดดินละขุดดินละ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกๆคน วันนี้จะมาปลูกบัวดินกัน สวัสดีทุกทุกคนนะคะ ดูดูแล้ว ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมั่งนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ ดูสิ นางจะงามไหม แล้วคิวต่อไปนะ มีแก้วมังกรเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แก้วมังกร ลิ้นมังกร สวยไหม สวยไหม ใครจะเอฟก็ได้นะ ลิ้นมังกร สวย สวยนะ สวยนะ หน่อสวยๆเลยอะ ไปปลูกโชว์ตั้งโต๊ะตั้งอะไรตั้งในห้องทำงาน อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เดี๋ยววาดด้วย วาดด้วยเรื่องบัวดินเอ เออ บัวดิน บัวดิน เดี๋ยวมัน จะไม่หมดนะ สีอะไร เดี๋ยวสีแดงก่อนนะ นางอยู่คับแคบ ก็เลยเอานางมาลงดินซะ นี่ มีสีมาพร้อมนะ บานสวย บานสวยโชว์หน่อย บานสวยโชว์หน่อย สวยโชว์หน่อย นี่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  ตัดมะพร้าว มดหล่นลงมาใส่ตาเลย งามไหมล่ะ นะแบ่งออกไปเลย งามนะ ปลูกเลย งามได้อีหลาเด้อ สีแดงก่อน ใครจะมาช่วยซื้อก็มานะ อีกอีกสองเดือนขุดขายได้ ขี้โม้ไหม <laughs> ซื้อตอนนี้ก็ยังได้นะ สีแดง สีแดงเยอะอยู่ แดง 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 มา ออกมา ต้องไปกอดแม่แกไว้หรอก แยกออกมามันจะได้หัวใหญ่แล้วก็จะได้เป็นดอกสวยๆ จินตนาการไปเรื่อยละฉัน รีบทำ คิวงานไม่ว่างเยอะงานเยอะ ลิ้นมังกรรออยู่นั่น ลีลาเรื่องมากอยู่นี่แหละ ไม่รู้บ่นแล้วบ่นให้ใครฟัง ปลูกมันดำนาแหละ ใครไม่เคยดำนาแล้วจะปลูกไม่เป็น ขี้โม้ไหม <laughs> เนี่ยยิ่งกว่าดำนาอีก คุณนายเขาจะปลูกไม่ได้ ชาวสวนจะปลูกได้ อ๋อบึ้ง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  บึ้งนะเนี่ย บึ้งนะเนี่ย อ๋อบึ้งบึ้งนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ฝังดินไว้ก่อนเงินอะ บ่นให้ใครฟังอีกละ มันจะก้อนขี้หิน ดินก็ เอ้ย พระเจ้า พอไหม แค่นี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แล้วจะเอามือไหนปิดเนี่ย เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ เดี๋ยวมาปิด วันนี้ปลูกบัวดิน แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ